ทักทายทุกคนด้วยคำว่า Hi Ryzen มาถึงซีรีส์ ห้าพัน กันแล้วนะครับสำหรับ AMD Ryzen ที่เป็น ซี พี ยู Socket เอ เอ็ม โฟร์ พื้นฐานของ Socket เอ เอ็ม โฟร์ ณ วันนี้เป็น Socket ที่ใช้งานอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะในบ้านเราหรือว่าในต่างประเทศ ไปได้ไกลมากครับ สายงาน stream ตัดต่อทำรูป โดยที่ยังไม่ข้ามไปถึง Threadripper รวมไปถึงสายเกมเมอร์เหล่า content creator ทั้งหลายแหล่ใช้พื้นฐาน ซี พี ยู AMD Ryzen ที่เป็น Socket เอ็ม โฟร์ เยอะมาก และแน่นอนก่อนหน้านี้ เราจะคุ้นชินกับ AMD Ryzen สามพัน Series ไม่ว่าจะเป็น สามพันหกร้อย โอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ หรือ สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังมีอีกหลายรุ่นครับที่เรายังไม่ได้พูดถึง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวที่ขายดีและบางตัวก็ทำตลาดได้ในระดับหนึ่ง วันนี้มาถึง Ryzen ห้าพัน Series ครับ ผมจะไปง่ายๆ ใจความของวันนี้คือผมจะลองเล่นให้ทุกคนได้รู้กัน ลอง สาม เกมที่ผมมีอยู่ก็แล้วกัน ให้เห็นผลความแตกต่างระหว่าง Ryzen เก้า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ Ryzen ตัวใหม่ล่าสุด Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ดูซิว่า ณ วันนี้ใครที่ใช้ Ryzen สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อยู่หรือ สามพัน Series ทั้งหลายแหล่ตัวไหนก็แล้วแต่ แล้ววันนี้ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ มันมาแล้ว เราควรจะขยับไหม หรือเราควรจะประกอบเครื่องใหม่ไหม ที่เป็น ห้าพัน Series วันนี้เราจะได้รู้กัน ผมจะทำการ test สาม เกมครับ พับ จี ครับ Need for Speed ครับ Call of Duty ครับ และอุณหภูมิที่ ซี พี ยู โหลดแบบเต็ม Max โดยใช้โปรแกรม Power Max เทียบกันได้เห็นเลยครับว่า Ryzen เก้า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สี่เรื่องนี้จะมีอะไรที่แตกต่างกันชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า อย่างที่ เอ เอ็ม ดี เขาเคลมมาหรือเปล่าว่า Single Core เขาเก่งมาก ดูซิว่า Single Core เก่งจริงๆไหม ก็ต้องวัดกันที่เกม เรื่องงานเรื่องตัดต่อผมยังไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ เปิดตัวเจ้า ซี พี ยู ห้าพัน Series ของ เอ เอ็ม ดี แต่ผมเพิ่งจะนั่งถ่ายคลิปในวันนี้ ขอให้ทุกคนปรบมือให้กับผมและทีมงานทุกๆคนด้วยครับ และขอขอบคุณ เอ เอ็ม ดี ด้วยครับ ที่ส่ง ซี พี ยู ได้กระชั้นชิดมาก ขอบคุณจากใจจริง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ผมจะเริ่ม step แบบนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ พับ จี และ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ พับ จี สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Need for Speed ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Need for Speed สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Call of Duty ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Call of Duty สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Temp ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Temp และผมจะมีแถมด้วยว่า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กินไฟตอน ซี พี ยู โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กี่วัตต์ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กินไฟ ซี พี ยู โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินกี่วัตต์ สรุปง่ายๆแค่นี้ก่อน น่าจะทำให้ใครหลายคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไปดูกันเลยครับ ผมขอเริ่มด้วยเกม พับ จี นะครับ ไล่ step ตามที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็ผมจะเริ่มในฉากที่มันใกล้เคียงกันกันแล้วกัน ส่วนการ setting นะครับ จอผมใช้เป็นจอ สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ตัว เอ็ม เอส ไอ Optix จี สามสอง ซี คิว สี่ สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ Curve และ setting ผมเซตเป็น สอง เค Ultra ปิด VSync เพื่อที่จะดู frame rate ที่สูงที่สุด อ่ะ ผมจะโชว์ก่อนว่าผมปิด VSync จริงๆ frame rate นะครับ จากการมองฟ้า สองร้อยสี่สิบ กว่าเฟรม ซึ่งเราไม่ได้ใช้จริงอยู่แล้ว ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จะเดินให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วกันนะ อาจจะมีหลงทางบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ดู frame rate ที่ใกล้เคียง กับ สอง เค Ultra ตอนนี้ครับ ซี พี ยู กิน สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ temp ของ ซี พี ยู ขณะเล่นเกมคือ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด องศาโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ จะวิ่งอยู่ที่ สี่จุดสอง กิก การ์ดจอ สองศูนย์แปดศูนย์ Super นะฮะ frame rate ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากว่ามีให้เห็น อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองโยน smoke ลงไปหนึ่งก้อนในบ้านเลยครับ เอาให้อุด ลองดูซิเฟรมจะตกถึงขนาดไหน อันนี้เราไม่ได้ test เกมหรือไม่ได้ test ความแรงการ์ดจอนะครับ ผมจะให้ดูว่ากับการเล่นเกมเนี่ย ซี พี ยู มันต่างกันไหม ไปแล้วครับ ลงแล้วฮะ frame rate นะครับ โดนยิงครับ smoke ตัวเองฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะตายตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า อุ้ย อุ้ย แปดสิบ กว่า อุ้ย เจอหนาๆ เหนื่อยเหมือนกันฮะ เหนื่อยเหมือนกันครับ เจ็ดสิบ กว่าครับ พับ จี นี่แม่ง Optimize เกมได้แบบว่าส้นตีนมาก จริงๆ ไม่ควรกินสเปคอะไรขนาดนี้ แต่หลายๆ คนส่วนใหญ่ก็เลือกใช้วิธีการ set up detail ของตัวเกมเนี่ย ไม่ต้องเยอะมาก very low มั่ง low มั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่สะดวกกันไปนะครับ เครื่องบางทีแต่ละคนไม่ได้แรงนะครับ อ่ะ ก็กับ พับ จี นะครับที่ สอง เค ปรับ Ultra เฉลี่ยอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ กับ ซี พี ยู สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ติดอะไรวะ โอ้ยพ่องตายโอ้ย ไอ้เหี้ย บอทไอ้สัตว์ โอ้ย เฮ้ย กูมา กูมาแบบ squad เหรอวะเนี่ย บอทใช่ไหม ใช่ไหม เปิดประตูมาแล้วยิง แล้วติดมันอย่างเงี้ย มันไม่ยอมยิงผมอะ เออเอาเอากับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ให้ดู frame rate นะครับ ไม่ต้องดูผมเล่นเกมนะ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่อยๆ นะครับ โดยประมาณ ไปดูต่อ แล้วกับเกม พับ จี นะครับ เราเปลี่ยน ซี พี ยู มาเป็น ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วอ่ะ ผมให้ดูตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าเราเปลี่ยนแล้วจริงๆ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ผมบอกก่อนว่าในเกม พับ จี ตอนนี้เนี่ยกับ เอ็ม เอส ไอ Afterburner เนี่ยมันยังไม่มี ซี พี ยู temp และยังไม่มี ซี พี ยู Megahertz ให้ดูว่ามันวิ่งที่เท่าไหร่หรือว่า temp เท่าไหร่ จะมีเพียงแค่ percentage เท่านั้น ทีนี้ผมใช้วิธีการมาเปิดดูข้างนอกเอานะครับ กับ พับ จี ตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่า ซี พี ยู บาง core นะฮะ หลาย core ด้วย หก core อย่างน้อยเนี่ย แม่งเอาเรื่องเลยฮะ เมกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู วิ่งไปถึง สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด กิกอยู่นะฮะ แล้ว temp ตอนนี้ เจ็ดสิบหก องศาต้องยอมรับว่า temp สูงจริง เพราะเมกะเฮิรตซ์สูงขึ้นตาม ไม่แปลกเลยครับที่เราจะได้เห็นกันว่า ห้าพัน ซีรีส์แรงกว่า สามพัน ซีรีส์หรือแรงกว่าคู่แข่ง เพราะเมกะเฮิรตซ์มาค่อนข้างเยอะมาก ถึงจะไม่ใช่ทุก core ก็เถอะ ไม่ใช่ all core ก็เถอะ แต่น้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็น ซี พี ยู AMD Ryzen วิ่งได้ถึงเมกะเฮิรตซ์แบบ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด แบบง่ายๆแบบนี้ อ่ะ มาดูเกมกันต่อ เริ่มที่ฉากเดิม percentage แม่ จะว่ากินน้อยลงก็ไม่ใช่ ก็กินพอๆกันครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ นะครับ ผมปลดล็อก frame rate แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไป จอตัวเดิมครับ เครื่องเดิมเลยครับ เปลี่ยนแค่ ซี พี ยู จะวิ่งให้ใกล้เคียงกันแล้วกัน แต่ frame rate ตามที่เราเห็นครับ กับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ไม่ได้ทำให้ frame rate นั้นเพิ่มมากขึ้นกับ พับ จี นะครับ เราเริ่มกันที่เกม พับ จี กันก่อน เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเฟรม หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกับตัว สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ และผมก็ต้องควัก smoke ออกมาครับ เพื่อปาเข้าไปที่เดิม และเราจะวิ่งเข้า smoke เมื่อสักครู่ตอนที่เป็น สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย frame rate จะตกไปที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ พอๆกันครับ พอๆกัน พอๆกันฮะกับตอนที่ frame rate drop ผมถือว่าไม่ต่างแล้วกันนะครับ กับ สามพัน อ่า กับเกม พับ จี สำหรับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตัวไหนมันยิงกู บอทไอสัตว์ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับกับ พับ จี ผมมองว่าไม่รู้สึกถึงความแตกต่างถึงแม้ว่า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ จะมีเมกะเฮิรตซ์ถึง สี่จุดหก หรือ สี่จุดเจ็ด แถม temp ของ ซี พี ยู ยังลอยขึ้นมาถึง เจ็ดสิบ กว่าอีกด้วย เจ็ดสิบหก นะฮะ สูงกว่าตอนที่ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เล่น พับ จี อยู่พอสมควรเลยแหละ ทีนี้กับเกม Need for Speed Heat นะครับ เราเริ่มที่ฉากใกล้เคียงกันเหมือนกัน เซตไว้แล้ว สอง เค Ultra Motion Blur ปิด VSync ปิด สังเกตได้ว่า Need for Speed Heat แม่งแดกเครื่องชิบหายนะฮะ โดยเฉพาะ ซี พี ยู ครับ จะกินอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็พาให้ temp ของ ซี พี ยู นั้นสูงตามขึ้นไปด้วยครับ กับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด องศา สี่จุดหนึ่ง กิกครับ frame rate ที่ได้เนี่ย ต้องยอมรับครับว่าใช้เยอะนะครับ ใช้มากเลยฮะสำหรับ requirement ของเครื่องได้ออกมาที่ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราขับรถช้าลง speed ช้ากว่านี้เนี่ย จะทำให้ frame rate มีมากขึ้นไหม ไม่มีผลครับนะฮะไม่มีผลเลยนะฮะ frame rate ยังคงอยู่ช่วง แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนเดิม แต่เป็น แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมที่ต้องบอกว่าลื่นนะ ต้องบอกว่าลื่นนะครับ เราดูที่การใช้ percentage ของ ซี พี ยู และอุณหภูมิของ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ รวมถึง frame rate นะครับ กับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ แปดสิบ เก้าสิบ กว่าเฟรมนะครับ เราจำค่าไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กันครับ อ่ามาดู ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กันบ้างครับ กับ Need for Speed Heat นะครับ Need for Speed Heat เมื่อกี้เราเท้าความย้อนกันไปนิดนึงนะครับ กับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ย เราจะเห็น frame rate ช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ บวกๆนะครับ ทีนี้มาดูกับตัว ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กันบ้าง percentage กินใกล้ๆกันนะ สี่สิบ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ frame rate ก็อยู่ในช่วงที่ใกล้กันครับ ยังอยู่ในช่วงที่ใกล้กัน แปดสิบ กลางๆ มี เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าๆบ้างอ่ะขับไปเรื่อยๆก่อนสิ ดูซิว่าเฟรมมันจะนิ่งขนาดไหน เพราะที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนถ้าเกิดคนที่ใช้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบระหว่าง เอ เอ็ม ดี กับ Intel เนี่ย เราจะเห็นความชัดเจนมากว่า Intel สามารถคง frame rate ให้นิ่งได้มากกว่า เอ เอ็ม ดี จะมีอาการที่แกว่งของ frame rate ที่ค่อนข้างมากกว่า แต่ในยุคนี้นะตอนนี้อ่ะเราใช้ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อยู่เนี่ย สิ่งที่เราน่าจะได้เห็นจาก เอ เอ็ม ดี เจนนี้ได้มากขึ้นก็คือถ้าเกิดเอาไว้เล่นเกมเนี่ย frame rate จะทำได้นิ่งกว่า นี่คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง และจากที่ลองมาสองเกมก็ทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นจริงฮะ ดีขึ้นจริง แต่ไม่ได้หมายความว่า ห้าพัน ซีรีส์จะทำให้ frame rate สำหรับการเล่นเกมนั้นลอยขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปดู Alternate Tab ออกไปดูเปิดตัว ซี พี ยู Z กับ Core Temp ซิว่าระหว่างเกมตอนเนี้ย ซี พี ยู เราได้เห็น สี่จุดห้า กิกครับ สี่จุดสี่ กว่าๆ สี่จุดห้า กิกนะครับ พับ จี จะใช้เยอะกว่านี้นะครับ เมกะเฮิรตซ์ เมกะเฮิรตซ์จะขึ้นสูงกว่านี้ ส่วนเรื่อง temp ตอนนี้นะครับคาอยู่ที่เกม เจ็ดสิบหก องศา เออ พอๆกับตอนที่โหลด พับ จี เลย อ่ะ กลับมาเล่น Need for Speed เหมือนเดิม เมกะเฮิรตซ์วิ่งดีขึ้นจริง แต่ก็แน่นอนครับอย่างที่ไอ้นี่เลย นะครับ เห็น temp ที่สูงมากขึ้นด้วย พอเมกะเฮิรตซ์สูง อืม frame rate ใกล้เคียงครับ ตอนนี้ผมยังไม่สรุปอะไรนะครับ ยังไม่ขอสรุปว่า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตัวไหนเล่นเกมได้ดีกว่ากัน เพราะผลออกมาจริงๆ เท่าที่ลองเล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียง แต่รู้สึกได้ ว่าเฟรมค่อนข้างที่จะ ดูดีขึ้นนิดนึงนะ กับ Need for Speed Heat ได้เห็น เก้าสิบ เฟรมมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งอ้างอิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าฉากแต่ละฉากมันไม่เหมือนกัน texture object ต่างๆในเกมจังหวะมันไม่เหมือนกัน มันจะ แตกต่างกันเล็กน้อยในบางจุดบางตำแหน่ง มีผลนะครับ นี่ฮะ แต่รอบนี้ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เราได้เห็น เก้าสิบ เฟรมกว่าๆ เก้าสิบ เฟรมบวกๆมากขึ้น ถือว่าเป็นผลดีแล้วกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเกมสุดท้ายครับ Call of Duty ฮะ เกมสุดท้ายนะฮะ ก็คือ Call of Duty อันนี้เล่นโหมดแคมเปญนะครับ เพราะว่ามันสามารถ control ได้ว่าเราจะเริ่มที่ฉากไหนอะไรยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ test การ์ดจอ เราไม่ได้ดูต้องการ frame rate สูงสุด เราอยากจะดูว่าการใช้ percentage อุณหภูมิของ ซี พี ยู ระหว่าง สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ รวมไปถึง frame rate เนี่ยมันแตกต่างกันไหม กับทั้งหมด สาม เกมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ นะฮะผมเปิดสุดแล้วนะครับ ทุกอย่างและเปิด enable effect ทุกอย่างรวมไปถึง อาร์ ที เอ็กซ์ ด้วย นะครับ percentage เนี่ยใช้อยู่ในช่วง ยี่สิบ ต้นๆ ถึง สามสิบ กลางๆสำหรับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ temp สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตอนนี้นะฮะ ห้าสิบเก้า องศา อาจจะมีขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ แกว่งๆบ้างก็ลองดูอันเองนะฮะ ส่วน frame rate ครับ เจ็ดสิบ กว่าแปดสิบ ปลายๆ อาจจะมีชวบชวบ ให้เห็น เก้าสิบ ได้บ้าง ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Need for Speed เมื่อสักครู่ นะครับ แล้วก็ผมมองตัวเลขจากการกินไฟทั้งเครื่องตอนนี้อยู่ช่วงประมาณ สามร้อยแปดสิบ กว่าวัตต์ เดี๋ยวเราจะมีโหลดเฉพาะ ซี พี ยู ให้ได้เห็นอีกด้วย นะครับ เดี๋ยวแยกกันอีกทีหนึ่ง เป็น frame rate ที่ แหมเราจะพูดถึง frame rate ทำไมนักหนา เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการดูว่าเฟรมมันจะสูงมากแค่ไหน นะครับ เราต้องการดูเทียบกันระหว่าง สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ว่ามันเห็นผลแตกต่างไหมกับการเล่นเกม ยิงแม่งเลยพุกยิงแม่ง อ่า ก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กันต่อเลยครับ ในส่วนของ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ กับ Call of Duty นะฮะ แคมเปญเหมือนเดิมครับ จะได้ control ฉากได้นะครับ เอาใกล้เคียงเนาะ percentage การกิน ซี พี ยู ของ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับเกมนี้ครับ อยู่ที่ช่วง ยี่สิบ กว่าๆ ยี่สิบ ปลายๆ นะครับ และน่าจะมีกินเยอะกว่านี้บ้างในบางจังหวะนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรบ้าง เอ่อ frame rate นะครับ สำหรับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ผมจะพูดแบบ average นะกันนะครับ เฉลี่ยโดยประมาณ เราได้เห็น เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ กว่าเมื่อสักครู่ มี เก้าสิบ กว่าบ้าง ซึ่งก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับตอนที่เป็น สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อยู่ในส่วนของ performance จาก ซี พี ยู ลองไปเรื่อยๆครับ อ่ะมีแปดสิบกว่านะครับ เอาแบบใกล้เคียงนะฮะไม่เอาเราจะไม่ว่ากันแบบเป๊ะๆนะครับเพราะว่าฉากแต่ละฉากมันไม่เหมือนกันนะครับการขยับการเคลื่อนที่ movement มันมันเอาแค่ใกล้เคียงก็พอ อืม frame rate ใกล้เคียงมากครับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ใกล้เคียงจริง เออผมรู้สึกว่า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ทำ frame rate ได้นิ่งกว่านะ หรือผมคิดไปเองคนเดียวแต่ได้ที่ผมจับอาการดูเนี่ยเหมือน frame rate ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นิ่งกว่าจริงๆ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ บวกเหมือนกันเลยครับไล่ๆกัน อ่ะฟุกลองออกไปดู ซี พี ยู C ซิว่าตอนนี้ ซี พี ยู มัน run ที่เท่าไหร่ดู core temp ด้วยเลย เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก ครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเก้าอ่ะมีเจ็ดสิบแปด ซี พี ยู ได้เห็น สี่จุดหก กิกครับ สี่จุดหกสี่ศูนย์ นะครับ สี่พันหกร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์พอๆกับตอนที่เล่น พับจี ประมาณ หก core นะครับที่พุ่งขึ้นไปถึง สี่จุดหก แต่ temp ใช้เยอะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด มีให้เห็นฮะ อ่ะกลับมาเล่นต่อ สักนิดหนึ่ง Call of Duty Frame Rate ผม มองว่าได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะแต่เรื่องความนิ่งผมมองว่า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ทำได้ดีกว่านิดนึง น่าจะเป็นเพราะเมกะเฮิรตซ์ที่สูงขึ้นด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะเมกะเฮิรตซ์ที่สูงขึ้นของ ซี พี ยู เนี่ยตามมาซึ่ง temp core temp นะฮะหรือว่าอุณหภูมิของ ซี พี ยู ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเล่น ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยคือชุดระบายความร้อนดีๆฮะใครสะดวกน้ำไปน้ำใครสะดวกลมหาลมดีๆครับระเบิดมาครับฟุกโอเค อืม เรียบร้อยครับโดนระเบิดอ่ะประมาณนี้ครับได้เห็นแล้วนะครับเทียบกันอย่าง ชัดเจนพอสมควรนะครับ อ่ะมาถึงการทดสอบนะครับเมื่อกี้หรือว่าตอนต้นผมบอกว่าเราจะใช้ Power Max แต่ผมขอเปลี่ยนเลยเพราะว่า Power Max จะมีบางช่วงบางจังหวะที่พอเรากดโหลดปุ๊บ ที ดี พี มันสูงนะครับพอ Power Max ใช้ ที ดี พี สูงปุ๊บ ตัวคูณของ ซี พี ยู จะ drop ลงทันทีจากเช่นเล่นเกมเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเห็นครับว่า Turbo Boost บาง core มันไป สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง แต่พอมาโหลด ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก core ทุก thread แล้วเนี่ย ที ดี พี มันเยอะนะครับ แล้วบอร์ดเราไม่ได้เซตอะไรยกเว้นเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี RAM อย่างเดียวเพราะฉะนั้นตัวคูณของ ซี พี ยู และไฟเลี้ยง มันจะเป็น auto ที่ผมทำ auto ก็เพราะว่าจะได้เห็นว่า ถ้าเกิด สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Boost จะวิ่งที่กี่กิก รวมไปถึง ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ Boost จะวิ่งที่กี่กิกคือปล่อย auto เลย เน้นแบบให้มัน performance auto ของมันเลยเราจะไม่ไปยุ่งกับมัน ผมเลยเปลี่ยนเป็นใช้โปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ เดี๋ยวจะ run สองรอบนะครับรอบแรกแล้วก็กด run ต่อรอบสองแล้วดูซิว่า core นะครับ ซี พี ยู core จาก core temp เนี่ย temp ขึ้นไปที่เท่าไหร่และ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ ได้คะแนนเท่าไหร่รวมไปถึง speed จะวิ่งถึง กี่กิก ถ้าพร้อมแล้วดู Cinebench อาร์ ยี่สิบ run พร้อมๆกันครับ เริ่มนะฮะ จาก Idle ซี พี ยู สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที่ช่วง สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่าวิ่งขึ้นวิ่งลง เพราะมันมีบาง core บาง thread มันแตะ กระโดดขึ้นบ้างลงบ้าง เรื่องความเร็วของการ run Cinebench อาร์ ยี่สิบ ผมไม่พูดถึงนะครับ คะแนนผมไม่พูดถึงแต่ดูคะแนนเทียบไว้กันก็ได้อะ ให้ดู temp ครับ ให้ดู temp เจ็ดสิบ องศา ให้ดู temp เจ็ดสิบ องศา temp ซี พี ยู นะครับ เราว่ากันที่ temp ซี พี ยู อย่างเดียวเลย อ่ะ ถ้าจบรอบนี้เราจะ run ต่อ เจ็ดสิบเอ็ด องศาครับ ซี พี ยู ยิ่งอยู่ สามจุดแปด ไปปลาย สามจุดเก้า อ่ะ กด run ต่อเลยครับ run Cinebench ต่อเพื่อให้ temp in die หรือว่าอุณหภูมิภายใน die ของมันยังไม่ drop ลงนะครับ เราจะได้เห็น core temp ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม เจ็ดสิบ องศา สามจุดเก้า เหมือนเดิมโดยประมาณ และการกินไฟ แหม การกินไฟตอนนี้ฮะ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ช่วง สองร้อย ยี่สิบห้า วัตต์ถึง สองร้อย สามสิบ วัตต์ก็แล้วกันอาตีเฉลี่ยปัดขึ้นแล้วกัน สองร้อยสามสิบ วัตต์ ซี พี ยู หล่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนจะเอา ซี พี ยู ตัวนี้ไปเป็นตัว Export File ก็ลองคำนวณ power supply ดีๆ คำนวณค่าฟงค่าไฟดีๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวลองดู ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ temp สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นะ อ่ะ ไหนลองดูคะแนนสิ Cinebench อาร์ ยี่สิบ ออกมาเท่าไหร่สำหรับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า point ครับ กับ Multi Thread Multi Core มาดู ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ ผมตัด Single Core ไปเลย เพราะว่าเราจะเอาตัวใหม่มาวัด Single Core กับตัวเก่า ผมว่ามันก็ดูไม่ไม่ยุติธรรมกับ Single Core ตัวเก่าสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ Single Core เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันนู่น Intel เอ เอ็ม ดี นู่น มาดูกัน Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ดูซิว่า Megahertz ของ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ จะวิ่งขึ้นที่เท่าไหร่กับการ run multi thread แบบนี้ อุ้ยเมื่อกี้ได้เห็น สี่จุดหก แว็บนึงอ่ะ และมี สี่จุดหนึ่ง กว่าๆครับ ในทุก core ครับ บาง core มี สี่จุดสอง ให้เห็นฮะ core temp ยังอยู่ที่ หกสิบหก เฮ้ย อ๋อ มัน สี่ มัน สี่จุดสอง สี่จุดสาม แว็บเดียว แล้วมันก็ลงมาเป็น สี่จุดหนึ่ง นิ่งๆ ส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ สี่จุดหนึ่ง มากกว่า สี่จุดหนึ่ง กว่าๆ บ้างบางจังหวะ อืม temp สวยแท้ล่ะ หกสิบหก เฮ้ย ไฟน้อยแท้เลยวะ ไฟน้อยแท้ อ่ะ เดี๋ยว run อีกรอบนึง run อีกรอบนึงครับ อืม อืม ได้เห็นคะแนนกันแล้วนะ แรงกว่า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ประมาณ หนึ่งพัน point ครับ อืม มาดีเว้ย มาดี temp ช่วง หกสิบเก้า ครับ กับการ run Cinebench รอบที่สอง หกสิบแปด ครับ เมกะเฮิรตซ์ยังวิ่งอยู่ช่วง สี่จุดหนึ่ง โดยประมาณอยู่ เกือบเกือบ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง กว่ากว่า temp หกสิบเจ็ด temp เท่า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เมื่อกี้เลย การกินไฟอยู่ช่วง สองร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ โดยประมาณนะครับ เทียบกันเอาเองนะฮะ โอ้โห อ่ะ มาดู point กันซิ วัดกันเห็นเห็น เมื่อสักครู่เนี่ย สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ทำได้ทั้งหมด หกเจ็ดแปดห้า นะครับสำหรับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ได้ เจ็ดเจ็ดห้าสี่ ก็ราวๆพัน point กันแล้วกัน แต่สิ่งที่เราเห็นคือตอนที่มัน boost แบบ auto ตัวคูณ auto ไฟเลี้ยงเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ speed สูงกว่าหรือว่าเมกะเฮิรตซ์สูงกว่านะครับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ มันจะอยู่ช่วง สามจุดเก้า กิก สามจุดเก้า กว่าๆมีเห็น สี่ บ้าง แต่สำหรับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมี สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง บ้างนะครับ ได้เห็นตรงนี้ฮะที่ Turbo Boost นะครับ แล้วก็อุณหภูมิไล่ๆกันเลยครับ หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด องศา การกินไฟผมมองว่าพอๆกันนะครับ พอๆกันยังไม่ได้หนี ยังไม่ได้ฉีก ยังไม่ได้ทิ้งกันขนาดนั้น กับคลิปนี้ผมยังขอไม่สรุปอะไรชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมาทำให้ดูเหมือนเป็นบทวิจัยให้ตัวผมเองด้วย ให้กับทุกๆคนที่ดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมมองว่าอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่าง เช่น driver ซี พี ยู driver การ์ดจอ patch เกม รวมไปถึงตัวการ์ดจอเอง เพราะวันนี้เราใช้ สองศูนย์แปดศูนย์ Super ที่เป็นการ์ดใน segment ถือว่ากลางๆนะตอนนี้ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เช่น ซี พี ยู โหดขนาดนี้ อาจจะต้องอยู่กับการ์ดจอที่มันเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ อาจอาจจะเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ หรือ หกพันแปด ซีรีส์ หกพันเก้า ซีรีส์ของ เอ เอ็ม ดี ที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้ ก็เป็นได้ครับ แต่นี่ที่ทำให้ดูเพราะว่าอยากจะให้ดูคร่าวๆว่าถ้าชุดนี้ประกอบเซตนี้ สเปคประมาณนี้จะได้ความแรงประมาณนี้ เพราะผมเชื่อว่า สองพัน ซีรีส์ยังเป็นอะไรที่หลายๆคนใช้อยู่ แต่วันนี้ผมทำให้ดูคือเอา สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ กับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ มาลองหวดเกมให้ดูสัก สาม เกม แล้วก็เห็นค่าต่างๆ ที่ให้เปรียบเทียบกันง่ายขึ้น ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำตอบครับ ใครที่ใช้ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ อยู่นะครับ หรือรุ่นใกล้เคียงแล้วอยากจะขยับมาเป็น ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ หรือรุ่นใกล้เคียงเดิมที่คุณมี คุณลองเอาตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจก็ได้ว่าเอายังไงดี แต่อย่างที่บอกในตอนเมื่อกี้ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมด วันนี้ยังไม่ใช่บทสรุปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นคำตอบให้อะไรชัดเจนมากขึ้นอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อยๆครับ อาจจะเอาเครื่องนี้นี่แหละ แล้วเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ แล้วก็ในอนาคตจะมีเพิ่มเติมในส่วนของการ Export ไฟล์ที่เป็น สาม ดี หรือ Export ที่เป็นวิดีโอ เราใช้ ซี พี ยู ดูซิว่ามันจะช่วยจริงไหม และตอนที่ Export วิดีโอ ซี พี ยู มัน boost ที่เท่าไหร่สำหรับ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ซี พี ยู ตัวนี้ยังอยู่กับผมอีกสักระยะหนึ่ง จริงๆ อยากให้มันอยู่กับผมตลอดไป ผมจะได้ลองเล่นลองอะไรได้อีกเยอะ สามวันอยู่กับผม ผมทำได้ไม่ทันจริงๆฮะนะครับ จะพยายามทำให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกัน แยกซอยคลิปออกไปเยอะๆหน่อย แต่สิ่งที่ชัดเจนอย่างหนึ่งเลยคือ เราได้เห็นเมกะเฮิรตซ์ขณะที่ speed มัน boost โดยการปล่อยตัวคูณ auto ไม่ไปยุ่งอะไรกับตัวคูณเลย ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ทำได้ดีเกินที่ผมคิดเอาไว้ ตามสเปคคือ ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ จะต้องมี Turbo Boost เต็มที่อยู่ที่ สี่จุดแปด กิก แต่วันนี้ผมยังไม่เห็น สี่จุดแปด กิกครับ ผมเห็นที่ช่วง สี่จุดหก กว่าๆเต็มที่ สี่จุดเจ็ด แต่ก็ถือว่าเกินคาดผมมากแล้ว และแม่ง boost ที่ หก core ด้วย ไม่น้อยครับสำหรับ ซี พี ยู สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread ตัวนี้ ราคาผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ณ วันที่ผมถ่ายเนี่ย ผมพอรู้คร่าวๆ คือช่วง หมื่นแปด หมื่นเก้า แต่ยังไม่รู้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตกลงแล้วจะตั้งราคาขายที่เท่าไหร่ แต่อยู่ช่วงประมาณนี้ฮะ หมื่นแปด หมื่นเก้า นะครับ เอาไปตัดสินใจดูที่เหลือคุณคิดเอาเองเงินของคุณ อย่าให้ใครมาตัดสิน ผมเองก็บอกให้คุณไม่ได้ ฟันธงให้คุณไม่ได้ น่าจะทยอยวางเต็มตลาดในเร็วๆวันนี้ ช่วงต้นๆนี้อาจจะหาของยากนิดนึงสำหรับ ห้าพัน ซีรีส์ใน ซี พี ยู AMD RYZEN ขอบคุณ เอ เอ็ม ดี Thailand ครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย แล้วคลิปต่อๆไปผมจะทำอะไรให้ดูบ้าง เปรียบเทียบ compare อะไรให้ดูกันบ้าง รอติดตามครับ ผมกลับมาแน่ครับ ผมปล่อยมานานแล้วครับ หนึ่งปีกว่าเต็มๆครับ มาทำร้าน เดี๋ยว ThxCom กลับมาแน่นอน แล้วพวกคุณจะได้ดูอะไรที่ชัดเจน ไม่อวยแบบนี้อีกเยอะ เพราะถ้าเกิดอวยมันต้องอวยคม ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับ Commix สวัสดีครับ